เป็นไงครับ สวัสดีครับมาพบกับเรา ช่องครัวท้ายบ้านทานอร่อยกันอีกแล้ว วันนี้เราก็มากับเมนู ยำหอยนางรมกับเชฟ หัวหม้อฮะ หัวหม้ออย่างเดียวนะครับไม่ใช่หน้าหม้อ ดูการทำและส่วนผสมพร้อมๆกันเลยครับ ไปกันเลย ครับขั้นตอนแรกเราก็ใส่กระเทียมซอยไปเลยครับใส่ไปเลย ต่อไปก็ตามด้วยพริกที่เราโขลกมาแล้ว ใส่ไปเลย ต่อไปก็ตามด้วย กระหอมเจียวใส่ไปเลย ต่อไปก็ตามด้วย พริกเผาใส่ไปเลย ต่อไปก็เดี๋ยวจะปรุงรสครับ ใส่น้ำปลาไปประมาณ2ช้อนโต๊ะ ใส่ไปเลย ต่อไปเราก็คลุกเคล้ามันเข้ากันครับ แล้วก็ใส่ชูรสประมาณครึ่งช้อนชา นะครับ ต่อไปเราก็จะใส่หอยนางรมไปเลยครับวัตถุดิบหลักของเรา ใส่ไปเลย แล้วเราคลุกเคล้ามันเข้ากัน เราตักชิมรสดูก่อนนะครับว่ามันได้รสชาติตามที่เราต้องการเปล่า ทางว่า ต่อไปก็ใส่ด้วยต้นหอมผักชีใส่ไปเลย แล้วก็ตามด้วย ใบสะระแหน่นิดหน่อย ก็คลุกเคล้ามันเข้ากันเหมือนเดิม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับแล้วเราจะตักใส่จาน เราไปลองชิมกันเลย เราก็จะโรยด้วยใบสะระแหน่ นิดหน่อย ประดับให้มันสวยงาม ครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยครับ ว่ามันจะอร่อยถูกปากหรือเปล่า ลองชิมกันเลยครับ นี่นะครับ หอยเน้นๆ เป็นไงครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เราก็จะแอมเลยครับ กระตินลิ้มรั้ว สูงขึ้นเลยบาก เปรี้ยวเผ็ด อร่อยอร่อยครบรสชาติ เดี๋ยวดู ใส่สะระแหน่ด้วย หอยนางรมมันก็จะ อะไรนะเขาเรียก เคี้ยวเคี้ยวหรือปรุบปรุบเด็กปุ๊บ ให้สามคำนะครับ เยี่ยมจริงๆ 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 ครับสำหรับเราช่องครัวท้ายบ้าน ทานอร่อย กับเมนูยำหอยนางรม ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ถ้าหากใครดูแล้วชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งด้วยครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากเรา แล้วก็ใคร ถ้ามีวิธีการทำหรืออะไรที่แตกต่าง ก็คอมเมนต์ด้านหลังมาได้นะครับ พูดคุยกันได้ เชฟหัวหม้อ แต่ไม่ใช่หน้าหม้อวันนี้สวัสดีก่อนไปแล้วครับ